สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียก็จะมาย้อมผมให้ทุกคนดูด้วยงบที่ไม่เกินสามร้อยแน่นอนค่ะ คือสีผมของเดียนะคะ เป็นสีกัดอยู่แล้ว แล้วก็จะมาย้อมสีเทาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะปังหรือจะพังพลาดนะคะ เพราะว่าวันนี้ย้อมเอง จะลองย้อมเองดูว่าฝีมือเราจะได้ขนาดไหนนะคะ ก็มาดูกัน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มผสมสีกันเลยค่ะ สีที่ใช้เป็นสียี่ห้อนี้เนาะ เอ่อ ต้องมีอุปกรณ์นะจ๊ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเรา ผสมค่ะ ค่ะ ไอ้ บีบมันลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คน ให้มันเข้ากันนะคะ ผสมกันเสร็จแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เมื่อผสมสีได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาย้อมผม จะย้อมกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ทำแล้วนะคะ ก็ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาไดว่าจะรอดหรือเปล่า สีจะติดแค่ไหน ไปดูกันค่ะ ตาดา เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือ ไดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้เทาแบบ ไม่ได้เทาจ๋า แต่จะเป็นเทาหม่นหม่นแบบหม่นน้ำตาลอะ บอกไม่ถูก เอาแสงเข้ามาใกล้ๆ อย่างนี้นะ ด้วยส่วนตัวนะ อยากได้ให้มันเทากว่านี้ แต่ก็โอเคอะ นี่อยากได้เทาแบบเทาไปเลยอะ แต่มันคือเรากัดเราไม่ได้กัดแบบกัดจัดมากก็คือ แต่ก็กัดมาหลายรอบแล้วแหละ ได้แค่นี้ก็ถือว่า ก็โอเค ถูๆไถๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครก็ลองไปหาซื้อมานะ จริงๆต้องกัดต้องกัดหนักกว่านี้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเค ออกหม่นๆนิดนึง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย